それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมในรายการชาวนาสตูดิโอนะครับผมอยู่ผม OatCraft นะวันนี้เราอยู่ใน MINECRAFT เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part ที่ สี่ เลยนะครับ นี่ก็คือที่ part ที่ สี่ แล้วนะครับผม โอเค อันนี้คุณบาสแม่งลีลาครับผม มันเล่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ผมก็เลยตัดสินใจครับ คนเดียวเลยครับลุยเดี่ยวครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำบ้านให้มันโอเคเรียบร้อยให้มันดูเสร็จเรียบร้อยไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเผา ผมคิดว่าผมเผากระจกไว้ไม่ใช่เหรอวะ ทรายไปไหนวะ เออทราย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 น้องทรายจ้าไม่มี ไปไหนวะไอสัตว์เอ้ย เราไปขุดทรายใหม่แล้ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขุดทรายใหม่ก่อนนะฮะ ไม่มันไกลไปไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ โอเค เฮ้ย นี่มันทรายหรืออะไร ก็ไม่รู้สินะ โอเคครับผม สักยี่สิบเอ็ดอัน ทำเป็นกระจกแบนก็น่าจะ ได้เยอะอยู่ น่าจะได้ประมาณสี่สิบอัน บ้าไม่ถึงเลย บ้าไปแล้ว ไม่ขนาดนั้นมั้ง อ้าว กระจกก็อยู่นี่นี่หว่า โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ทำแล้วกระจกแบนครับ เราไปกระจกแบบบล็อกเลยละ เออ อืม เป็นกระจกบล็อกเลยแล้วกันนะ ตึ๊ด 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 โอเคครับ บ้านเรา แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ ตรง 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 ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมทำเป็นบันไดขึ้นชั้นสองแล้วกันนะฮะ เอาเป็นบ้านสักสองชั้นนะ stick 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 ติ๊กหนังสติ๊กติ๊กปิกกับปิกกับมิกกันนิกกับ คนละเรื่องละสัตว์ โอเค ได้บันไดแล้ว เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยมยอดครับ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดมากครับ ไม่มีใครเยี่ยมเท่ากูแล้วครับ อะไร กำเบย กำเบย เฮ้ย ไม้ ไม้ ไม้ตีหัวพ่อง ตึบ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 ตับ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 เฮ้ย เอ้า ไอ้เชี่ยแล้วกูทำบันไดแค่นี้นี่หว่า เอ้าชิบหาย เออไม่เป็นไรครับ เราได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวทำเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ไงครับ การครีเอทีฟบ้างของผมนะฮะ ซึ่งมันมาด้วยความพยายามมุ่งมั่นนะ ที่จะทำมันนะฮะ อืม ยาวเลยสัตว์ ยาวเกินไปครับ ไม่เอาครับ เราจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวขอสร้างไอ้ตรงไอ้ข้างบนนี้เสร็จก่อน เอ้ย ทำไมเนี่ย ทำไม ทำไมถึงทำแบบนี้กับเราวะ ฮะ ไม่เข้าใจเลย โอเค ไม้มีเยอะครับ ไม้เยอะ ไม้เยอะ ไม้เยอะครับ อ่า ขึ้นมาครับ มา ใช้ได้ครับผม ชึบ ลงไป เอ้ย เดี๋ยว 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 มันยังไม่เสร็จครับ มันยังไม่เสร็จ บ้านมันยัง create ไม่เสร็จครับ ต้องใจเย็นๆครับ บ้านหลังนี้ เอ้ย เอ้ย ทำไมฝนฟ้าไม่เป็นใจให้ข้าเลย ข้าทำอะไรผิดนะหรือ ข้าทำอะไรผิด ช่วยตอบข้าหน่อยได้ไหม หือ ข้าอยากรู้ว่าข้าทำอะไรผิดล่ะ ทำไมเจ้าถึงไม่ให้โอกาสข้าสร้างบ้าน ข้าไม่เข้าใจเลยฝนฟ้าอากาศ วันนี้ข้าดูอุตุไม่ใช่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ ปลูกข้าวก่อนแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ทำ ทำนา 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 ทำนี้ ทำนี้ <laughs> เอ้ย ประตูนี้แม่งก็น่ารำคาญเหลือเกินนะ ชุบชุบชุบ โอเคครับ ปลูกข้าวเรียบร้อยครับ มีอยู่สาม มีอยู่สามรวงนะฮะ มีอยู่สามเมล็ด เมล็ดมีอยู่สามมันครับ โอเค เดี๋ยวสร้างบ้านกันต่อกันแล้วนะ ชึบ อ้อ วางผิดอีกแล้ว เอ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวเราวางงี้ก่อนดีกว่า แต่วางงี้มันก็เหมือนจะงงนะครับ แต่ว่าก็ได้ ก็ได้อยู่ครับ ไม่ ไม่ถึงกับงงมาก โอ้ย วางผิดอีกแล้ว โอ้ยสัส วางผิดอีกแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไม โอเค แล้วก็อันนี้ อันนี้ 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 โอเค นี่ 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 แล้วก็ ตึ๊ด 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 เอ้ย โอเค โอเคครับผมก็เสร็จละ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทำหลังคาก่อนแล้วกันนะครับ จะได้กันฝนตรงนี้ได้นะครับ <laughs> สัตว์ได้ให้ไม้หมด เดี๋ยวลงไปเอาไม้ก่อนครับ เฮ้ย ลงสิ ไม่ได้ขึ้น เอามาสักครึ่งหนึ่งครับ แบ่งไปครึ่งหนึ่งครับ หกสิบสี่อันแต่พอปะพอหรือมั้ง มันจะมืดแล้วนะครับเนี่ย แถมฝนตกอีก ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศตอนมืดๆที่ฝนมันตกเลยนะ ไม่รู้ทำไม มันน่ากลัว โอ้ย ตกรู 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 โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบห้าโอเคครับผม เรียบร้อยครับเราได้ชั้นบนแล้วครับแล้วก็เอากระจกวาง ชึบเนี่ย เป็นไงล่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าทำไมมันวางกระจกเยอะกว่าเดิมวะครับ เออกูทำทะลึ่งทำ หลายอันนะมันก็เลยเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับ คุครับ อุ้ยมืดแล้วมืดไวแป๊บนึงนะ มืดไวนะฮะ ไอ้ MINECRAFT นี่มัน มืดเร็วใช้ได้ครับผม โอเคลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวว่าจะลงไปขุดแร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเรื่องขุดแร่เดี๋ยวมาทำบ้านให้มันโอเคกัน ซึบซึบ ซึบ เอ่ออาหารมา โอเคครับอาหารแล้วก็เหล็ก เหล็ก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  พยากรณ์อากาศวันนี้มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย น่าจะฟังมาให้ดีๆนะฮะแม่งเกิดฝนตกขึ้นมาผิดคาดครับผม พลาดไปแล้วครับแย่เลยอย่างนี้ พลาดนะพลาดครับ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวต้องดูข่าวให้มันแบบชัดเจนละเดี๋ยวเราทำทีวีก่อนแล้วกันนะ เพื่อความมั่นใจครับทีวีไม้ครับทีวีรุ่นเก่าครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อย ทีวีรุ่นเก่าต้องติดไฟด้วยครับมา ไอ้ยะไม่มีทีวีใครเหมือนกูแล้วครับในโลกนี้ เย็ดแค่ <laughs> โอ้โหกูทำได้คนเดียวครับทีวีแบบนี้ และไม่มีใครเหมือนด้วย ไม่มีใครทำแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะ เช็ดเด้ เออกูจะเอาอะไรวะเนี่ยลืมละ เออ โอเคเดี๋ยวติดป้ายนะครับ ทีวี เอ่อ ทีวี โอ้ย โอเค ทีวี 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 โอ้ยเก็บแร่ก่อนเก็บแร่โอเคครับเก็บแร่สติ๊กเอาไว้นี่ก่อน อืมเมล็ดแตงโมกับฟักทองก็เก็บไปด้วย เดี๋ยวหายขึ้นมานี่จะแย่นะไม้ไม้ไม้เก็บไปครับเอานี้ไป โอเคครับผมออกจากบ้านครับแล้วก็ไปที่ฟาร์มข้าว ไปเร่งข้าวให้มันโต โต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 จงโตลูกจงโต โตแล้วครับโตแล้ว ข้าวเอ้ยแม่งได้มาแค่สองอันนึงเหรอวะ เฮ้ยนี่สรุปกูขาด ขาดทุนหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ยเฮ้ยอย่า ได้หนึ่งแปลงแล้วครับหนึ่งแปลงไอ้สี่อัน ไอ้สัตว์ คู่ คู่ขวย โอเค เออเอาไอ้ข้าวนี้เก็บไว้ที่บ้านแล้วกันครับ ไปครับผม เออเดี๋ยวเพิ่งทาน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  ทานมาก่อนครับ ก็เอาไม้ทำไม้มา โอเคทำเป็นสติ๊กแล้วก็ใส่ถ่านครับ ใส่ถ่านนะครับโอเคเรียบร้อย ไปครับผม อู้น้องเขียวใจเย็นน้องเขียวเดี๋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 ยวพี่หามุมก่อน นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง นี่ไง เย้ เราสามารถปราบมันได้แล้วครับนะจังหวะนี้นะครับผม จะว่าไปเพชรมันอยู่ไหนวะเพชรมันหายไปไหนวะ หรือว่าเราต้องลงไปเอาครับ อืมสงสัยต้องลงไปเอาครับผม ลงไปเอาเพชรก่อนเพชรที่เรา เจอที่คลิปแรกเลยนะ <laughs> ที่เราขุดลงไปเจอแล้วอุปสรรคมันช่างเยอะแยะเหลือเกินในตอนที่เจอเพชรนะครับมันมันมันอุปสรรคไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับแม่งขึ้นลำบาก ตัวเหี้ยงตัวเหี้ยงอ่ะกำแล้วน้ำอ่ะ อ้าว อ้าวพระเจ้า ทำไมถึงทำกับข้าแบบนี้ เดี๋ยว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  แล้วกูลงไงครับ ไม่ครับลงไม่มันไม่ใช่ปัญหาการลง แต่ว่าแต่กูจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮ่า อ่าเยี่ยมครับเยี่ยม อ้าวไปไงต่อวะ โอเคโอเครู้ละ นี่ครับ เราก็เดินเดินลงไปอย่างนี้เลย อุ้ย ตกใจนึกว่ามีตัวอะไรยืนอยู่ตรงนั้นเล่นคนเดียวนี่มันน่ากลัวนะครับเนี่ย นะครับไม่ค่อยได้เล่นคนเดียวเท่าไหร่ โอเคครับถึงแล้วไอ้ยาเพชรของข้า ข้าขอรับมันไปละกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่าน ท่านท่านมากเลยนะครับที่ให้เพชรแก่ข้าพระเจ้า ข้าขอรับมันไว้ด้วยความเต็มใจ <laughs> ไปดีฝ่าเราจะเดินโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปไหนก็ต้องปักไฟกันนะฮะ ถ่านนะครับตรงนี้แล้วก็มีลาวาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีลาวาอู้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 อุ้ยไอสัตว์ตกใจ ส้นตีน อุ้ยไม่เอาแล้วขึ้นดีกว่าเดี๋ยว เมื่อกี้คุณนึกว่าจะตกลาวาแล้วนั่นเนี่ยโอ้โหไอ้แมงมุมหัวควย คุควยไปเลยครับ โอเคขึ้นบนก่อนแล้วกันครับไปปักไฟกัน มันช่างมืดซะเหลือเกิน ขึ้นไปเก็บเพชรกันเพื่อความปลอดภัยครับผม ไปตืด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  ตืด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  นะครับขึ้นขึ้นขึ้น ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะฮะ ถึงแล้วนะฮะก็ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับผม ก็ยังตกเหมือนเดิม ครับ ครับครับแป๊บหนึ่งครับอุ้ยปีเตอร์ ปีเตอร์ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นปีเตอร์เดี๋ยว ไปไหนวะไปไหนวะ ไปไหนวะอู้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  โอเค ตายห่าแล้วครับ อืม อืมอืมอืมเออโอเค ปักไฟครับแล้วก็เดี๋ยว เออเราก็จะ มี diamond สองเม็ดใช่ไหม ตอนนี้ยังทำ pickaxe ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราต้องหาอีกเม็ดหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำเป็น pickaxe เอาไว้ขุดแร่ได้นะครับ เราจะเน้นที่ pickaxe ก่อนนะครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวพวกอาวุธอะไรค่อยตามมาทีหลังครับ เดี๋ยวตัดไม้ก่อน เกะกะครับต้นไม้ตรงนี้ ชึบ ช่วงนี้เป็นช่วงเจริญอาหารนะ แดกไม้ครับเป็นปวก ไม้เยอะครับไม่ต้องห่วงครับ ไอ้ชึบ อะชึบโอ้ยมันเยอะจังวะเฮ้ย ฮะ กลัวนะครับเนี่ยกลัวซอมบี้ ซอมบี้อ้าว ฝนหยุดแล้วข้าขอขอบคุณที่ให้ข้าได้เดินทางได้สะดวกนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บอู้อู้ไม่สะดวกแล้ว อ้าวมึงยิงกันเองทำไม อุ้ย ต้องเคลียร์อีแมงมุมอ่ะเอ้ยต้องเคลียร์อีกกระดูกนะครับ อี skeleton นะ skeleton skeleton คุงนะฮะ โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะเยอะเยอะนะครับรู้สึกเยอะเยอะเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับซอมบี้ โอ้โอ้ยโอ้ยข้าขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยอย่า อย่า โอ้ยเยอะจังวะ โอ้ย ตะเอ๋ ตะโอ้ยอย่า หนึ่งสองสามโอ้โหอุ้ยอุ้ยตกตกอุ้ยโดนยิงยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรออุ้ยมีอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้โหเยอะจังวะ จ้าเอ๋ ดาริง โอ้ยเขียว โอเคครับ ตายเรียบร้อยครับผม ว้าว เจอวัว ข้าขอขอบคุณที่ให้อาหารแก่ข้า วัวจ๋า อ๋อ โอ้ย อุ้ย วัว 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 โอเคครับ แล้วก็ อุ้ย เจอหมูด้วยเฮ้ย มาป่า ป่าเดซีอีกแล้วครับผม อันนี้ เรากำลังเข้าป่าเดซีนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งไป อ้าว วัวไปไหนหมดแล้ววะ หมดแล้วเหรอ อ้าว นี่ไง ข้าคือวัวหนองฝง ข้าข้าที อ่า บ๊ายบายครับวัวน้อย โอเคเราอุ้ย บ่อลาวานี่แม่งก็น่ากลัวเหลือเกิน กลัวกูจะตกลงไปนี่แหละครับ ไม่กลัวใช่ไหม กูตกลงไปก็ชิบหายอะ ของหายครับ เหี้ย ไป โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวตก ถึงบ้านแล้ว เออคิดถึงบ้านจุงเบย คิดถึงบ้านจุงเบย เสียจุย น้องเจียจุยนะ น้องเจียจุย จุยหน้ามึงอ่ะ ไอ้สัส เออ ได้เนื้อมาเก้าอันนะครับ แล้วก็หนัง หนัง หนังแพะ เอ้ย หนังวัวครับ ได้กระดูกมาเจ็ดอัน เดี๋ยวทำเป็นปุ๋ยกันแล้วกัน เผา เผาไอ้เมื่อบีฟนะครับ วัว เนื้อวัวครับ แล้วก็เก็บอันนี้ไว้ เก็บ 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 เก็บแป้งหมดเลย ให้ปุ๋ยมาครับ เราก็จะไปขยายพันธุ์ข้าวแล้วนะครับ ต้นไม้อย่าเสือกครับ นี่ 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 เดี๋ยว โอเคครับ อ่า เยี่ยม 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 ขยายครับ ตอนนี้เป็นช่วงขยายพันธุ์ข้าวนะครับ อาจจะหมด ศาสตร์หมด ไอ้เหี้ย ได้เท่าเดิม ได้เพิ่มมาหนึ่งอัน โอ้โห
กากากาคุ คุย
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กากากาคุ คุย